ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับอยู่ผมเดฟซีเอสแล้วก็ พูดเร็วไปไหนเนี่ย Minecraft Ultimate Parkour อี พี ที่สามนะครับ เออได้ได้ได้
เออนั่นแหละ
อี พี ที่สามนะครับ แล้วก็วันนี้จะมาเล่น parkour เป็น parkour Emerald นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยครับ อือฮะ เฮ้ย หืม เลเวลสองนะครับ เดี๋ยวนะทำไมเลเวลสองง่ายกว่าเลเวลหนึ่ง เลเวลสามครับ อุ้ย อันนี้ยาก อันนี้ยาก เป็นรั้วด้วย ต้องกระโดดจากเตียงเลยนะครับ โอเค ไม่โอเค ไม่โอเค โอ้ ตรงนี้ ง่ายอยู่ครับ มา เลเวลเท่าไหร่เนี่ย หนึ่ง สอง สาม เลเวลสี่ครับ แค่นี้เอง อะ แค่นี้เอง โอเค วิ่งกระโดดเลเวลที่ห้านะครับ ง่ายกว่าเลเวลสองอีก เลเวลที่หกนะครับ โอ้ อือฮึ โอ้ ถึงไหมเนี่ย ถึงครับ เลเวลเจ็ดครับ อือฮะ อือฮึ ไม่ถึงครับ ฮะ อะไร อ่า เลเวลที่แปดนะครับ โอเคครับ ต่อเลยครับ ถึงบันไดแล้วนะครับ อ่า โอ้ อืม โอ้ อะไรเนี่ย ชึบ โอเคผ่านแล้วนะครับ ฮะ โดดลงน้ำครับ โอ้โห เกือบ อ่า อืม อ๋อผ่านแล้วครับ อืม เลเวลเท่าไหร่นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด น่าจะเลเวลที่เก้าแล้วครับ อะไรอ่ะ โอ้ ราวเหล็กครับ อืม เลเวลที่สิบครับ เลเวลที่สิบเอ็ดครับ ตรงนี้จะผ่านไหมครับ มาลุ้นกันครับ อือหือ อ่าผ่านแล้วครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ก็ติดตามกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ